เรามาลองถนัดแดกรีสอร์ทกันนะครับวันนี้ ดูซิมีอะไรน่ากินบ้าง ต้องบอกตรงๆว่าน่ากินเลยทีเดียว อาหารที่เราสั่งมาแล้วนะครับ ข้าวเซตนี้อร่อยมากเลยนะฮะ ไข่เจียวคั่วกลิ้งอร่อยเลยทีเดียวเลยนะครับ
เราลองมาลองชิมกันนะครับ อันนี้ปลาร้าตับลองชิมปลาร้าตับ ถือว่ารสชาติดีทีเดียว น้ำจิ้ม <coughs> ข้าวอร่อย อร่อย ปลาช่อนก็ดี เรามาลองอีกชุดหนึ่งนะครับ เรามากินแกง ฟัก ผมถือว่ารสชาติกลางๆเพราะมีน้ำปลาพริกมาให้แล้ว ดีอันนี้ไข่เจียวคั่วกลิ้ง ก็มี อันนี้อร่อย อร่อยมาก
เรามากินก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลากันต่อนะครับ เป็นนายเงียบ ร้านดังแถวพุทธมณฑลสาย 4 นะครับ เรามาดูเมนูกันครับ ลูกชิ้นรวมลวกจิ้มนะครับ เส้นเล็กน้ำนะครับ เย็นตาโฟยอดเยี่ยมไปเลยนะฮะ อันนี้เกาเหลาต้มยำนะครับ กาแฟสดก็มีนะครับ ร้านขายของฝากขนมนมเนยก็มีนะครับ เราข้ามมาอาหารเกาหลีที่ร้านบอนชอนกันนะครับ จบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าชื่นชอบก็กดโป้ง กดเก้าอี้ กดตามติดและกดระฆังให้ผมด้วยนะครับ